ความเสื่อมโทรมของทรัพยากรทางทะเล มีผลมาจากปัจจัยมากมาย รวมถึงปัญหาขยะมูลฝอย ที่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ ที่นำความเสื่อมถอยลงสู่ชายฝั่งทะเลและระบบนิเวศ ท้ายที่สุดก็จะวนกลับมาที่ตัวเราเองทุกคน ซึ่งณปัจจุบันกว่า 80% ของขยะในทะเลล้วนมาจากทางบกทั้งสิ้น ปัญหาขยะมูลฝอยจึงเป็นวาระแห่งชาติที่ทางรัฐบาลไทยนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญ โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นำโดยนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มอบหมายให้ทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กรมควบคุมมลพิษ และกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม เป็นหน่วยงานหลักในการแก้ไขปัญหาขยะทะเล ซึ่งหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดังที่กล่าวมา ได้ดำเนินการรวบรวมข้อมูล เพื่อศึกษาวิจัยถึงผลกระทบของขยะทะเลในหลายมิติ ดำเนินการเชิงรุกเพื่อปกป้อง ดูแล อนุรักษ์ ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง อีกทั้งบูรณาการการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงภาคประชาชน เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกัน และเนื่องในโอกาสวันทะเลโลกปีนี้ เพื่อเป็นการยกระดับการเดินหน้าภารกิจด้านการจัดการขยะทะเลไปอีกขั้น กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กรมควบคุมมลพิษ และกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ได้ผนึกกำลังร่วมกัน
ลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในการจัดการขยะทะเล โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในบริเวณปากแม่น้ำ
กับสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ และสมาคมบริษัทจดทะเบียนไทย ซึ่งจะเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญยิ่ง ในการส่งเสริมกลไกการแก้ไขปัญหาขยะทะเลอย่างยั่งยืน และมีประสิทธิภาพ เพื่อท้องทะเลไทยที่อุดมสมบูรณ์ ของเราชาวไทยทุกคน